จิ à, ๋ก <V ì S 1> <Ê> ับน้ำตาลสิมาต่ำมาขอนี่แค่บ้านเฮาท่าหย่อขนมขันตาลไดเอาต้นไหนเอาว่านี่ไปลูกมันนผู้ดีกินนอนอ่อนอื่นแกว่าบอกบดแดงแกทีนี้ตัวแกก็มีอยู่แล้ี่มียูมีบารายตัวนี่้อื่นกินซะเจ้าตุ๊กแกใครจะกินแต่อ่อนเองก็น้ำตาลเอ้าสองไงหนุ่มเก้ามีกันดอวันสิตบ่มียังพี่น้องน้องตากับบดแด้ออกไปซ้ส่องนี้ อยู auto, so o, ่แต่นี่ือนอยู่ต่นี่แคมนี่แหละบนใ้สวอั่วปันในส่วนนี้พวกรอบกาลังสิอนนั้นสีไซส่แต่ว่าปิดคร่งบ่จะมาก่ปิดคร่องบ่แบบเบิดมากเลยบ่ตาหน้าสเยวกันมอนี้แต่ร้ายเด้อขาบอกินน้ำผึ่งแกได้เบคืออีกเยคอยบ่แบบคอยบ่แบบดุคอยุเลยแบบบกกันไม่ได้กันสีทามหนองเนาะว่า่เหย่นมวนอยู่บ่เป็นแนวใดค้างแข็งัขนงนข็งแขง ที่บ้ากการใหม่ๆที่บาไก่ทอไก่เมนนะเล็กๆเลยอยาก้อเดี๋ยวบานจะได้น้าเม่ไหราไปกัมีตะมัวร่างมากกับอยกซินอดบานม่กายมนเดเมียกาายย่มัน็ไหวขึ้นขนาดมันกับอีคือยากนท่วไปนี่ธรรมดาเปนขี่ขาดบ่อยากมาฮเมนบ่อคิดอดบานิกเมน มันก mm ับอามแบบประมาณว่าเขาเคยอยู่น้ำหนองน้ำนุงเนาะแบบว่าอยู่บอลบ้านเราเองอนนนี่ยนะ่ไปนเน่จะบวป่ะยัดไปนเตือนที่จะไรเวป่ัเตือน่ะไปเ่ไปดปนเต็อนี่ะปบรเวณ่ะไปยัดยเตอี่ว่ะไอยัือนท่จะปรเป่ะันอนี่จะไบเป่ัปนนี่บเณป่ไปปืนเนไปบรว่ปีัเตือนเวดือนก็คืะนเติม่ลยเอ ยายอื่นกับบุกเต็มทีผู้เดียวเดี่ยวหนอยเลยชีวิตเต็มทีเป็นแม่ได้ยังเดียวขาดตาขาดใจโดนไดเพลินบสวยเมทกับเออเมทสั่งตัวกรับบัวใบบัวใยดูจักกับเองบัวจับหางมันหรอบัวท่านอางนันคือหั้บัวบัวมันจ้าป่อบัวจักใอยากม เฮงนอเราอยู่ฝีบ้าใด้วกอาไรเอ่ยในสะนี่หม่กับคารโลคาราโน้ำห้าสิบนี่พันละเท่าอะไรยนจกน้ำมากข้าวแห่พี่น้องให้น้ำตาลตำให้กินมาหนิซีฟมีสีมีสันแต่พี่น้อง เตรียมมาเบิ่งพี่น้องสีสันงามขนาดนาดเหลเี่ยวนิ้ววะนี่นี่สียอดเปรนนเนี้ยงใส่จะนอนนี่สีเหลืองๆนี่น้อยหนึงน่งก้อนรุ่งมากเด้อพี่น้องอือฮึแซดายนี่เราลงแบบใหญ่หอยน้อหัตเน้ออได้เคยเคกินกเลยพี่น้องข้องแปลกหมักทั่วแห่อ้าวปอาโป่โคเข้าด้วยตีบปดนี่มาใส่ย,ยอดสองอีกมาแดงหรือบ่ พี่น้องาไม่กินนื่อมาม่มาม่มาม่ขาวนี้เออไปลยแม่เออไปอยากไปกินกับบกินไปกินอ่ะวัวพี่น้องไปห้นแ้วบ่ไม่ถารน่าไปถวายไ่กินอาหารบาทท่าพี่น้องนี่เพี่น้องเลยซัมสิกินนี่นะ แต่ว่าคือเมนูบอกว่ามันเห็ดเมนูยังแหนได้นะเนียน่ยตั้มอันนี้แล้วขออแนะห่มันได้เนะมน,นูยังแหนนี่นะพี่้องเลยพี่กระปนพี่กระปนต้มเนาะกินกเป่นเรเื่อนขวาน่นีหาเก็บอันนกแปบเจแดมานึงีเอ่ยนางานมูไม่ใส่กระถอดีบ่แล้วได้ตอพี่ดองตอเมื่อกี้ถูกซาวแน่าวปวนไม่จะไรวันนี้ นั่งยูดีๆนี่น่ะ่แ่โสดกพี่โซพี่เอ๋ถ้ามันเลยเป็นมันเป็นโลกหมากอันนี้เนาะว่าห้ามากินมากินมันจะเสียบได้น้ำต้มแจวเผ็ดๆอร